สวัสดีครับท่านผู้ชมครับใกล้เข้ามาแล้วสำหรับวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งเป็นการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงระดับนานาชาติประจำปี การแข่งขันจะจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบสี่ พฤษภาคมไปจนถึง ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และรอบสุดท้ายนะครับจะจัดขึ้นที่อินดอร์สเตเดียมหัวหมาก กรุงเทพมหานครประเทศไทยเรา ในครั้งนี้ครับมี สิบหก ทีมเข้าร่วมการแข่งขันโดยมี สิบเอ็ด ทีมหลัก ซึ่ง สิบเอ็ด ทีมหลักนะครับจะไม่มีการตกชั้นและมีอีก ห้า ทีมนะครับเป็นทีม Challenger ห้า ทีมนี้นะครับจะสามารถตกชั้นได้ฝรั่งเศสนะครับถือเป็นครั้งแรกในฐานะผู้ชนะ Challenger Cup สองพันยี่สิบสาม ฝรั่งเศสได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมแข่งขันแทนที่โครเอเชียซึ่งเป็นทีมที่มาจาก Challenger นะครับและตกชั้นโครเอเชียได้อันดับสุดท้ายจากครั้งที่แล้ว ท่านผู้ชมครับใน อี พี นี้เราจะมารับชมรายชื่อกัปตันทีมของทีมชาติที่เข้าร่วมและอันดับโลกล่าสุดของทีมที่ร่วมแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ โดยเราจะเริ่มจากทีมอันดับหนึ่งของโลกครับตุรกี ซึ่งมี สามร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดสี่หก คะแนน ตุรกีนะครับเป็นทีมหลักครับ กัปตันทีม ได้แก่เอดาเอแดมดึนดาซึ่งเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด ครับอายุปัจจุบัน สามสิบหก ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบแปด เซนติเมตร ตำแหน่งบล็อกกลาง ตามมาด้วยทีมอันดับสองของโลกครับสหรัฐอเมริกาซึ่งสหรัฐอเมริกานะครับมี สามร้อยห้าสิบแปดจุดหกสอง คะแนน อเมริกานะครับเป็นทีมหลักกัปตันทีมนะครับได้แก่ไมก้าแฮนค็อกเกิดเมื่อวันที่ สิบ พฤศจิกายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสอง อายุ สามสิบเอ็ด ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตรครับ ตำแหน่งที่กัปตันทีมสหรัฐอเมริกาเล่นคือตำแหน่งเซตเตอร์ มาถึงหมายเลขสามของโลกครับบราซิล บราซิลมี สามร้อยห้าสิบสองจุดห้าห้า คะแนน บราซิลเป็นทีมหลักนะครับ กัปตันทีมกาเบล่ากิมาเลสหรือว่ากาบี้นะครับ กาบี้เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ กาบี้อายุ ยี่สิบเก้า ปีส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ตำแหน่งที่กัปตันทีมเล่นนะฮะตำแหน่งตัวตบหัวเสา มาถึงอันดับสี่ครับอันดับสี่ของโลก นั่นก็คือทีมเซอร์เบีย มี สามร้อยห้าสิบจุดแปดหก คะแนน เซอร์เบียนะครับสถานะเป็นทีมหลัก กัปตันทีมนะครับได้แก่ อานาเบเจลิกา ซึ่งกัปตันทีมนะครับเกิดเมื่อวันที่ สาม เมษายน คริสตศักราช หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าสิบสอง อายุปัจจุบันครับของอาณาอายุ สามสิบสอง ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยเก้าสิบ เซนติเมตร ตำแหน่งตัวตบตรงข้ามหัวเสา Opposite Spiker นะครับ มาถึงทีมอันดับ ห้า ของโลกครับ อิตาลี มี สามร้อยสามสิบแปดจุดเก้าเจ็ด คะแนน สถานะของอิตาลีนะครับเป็นทีมหลัก กัปตันทีมนะครับได้แก่อานาดาเนซี่ ซึ่งอานาเกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก ครับ อายุ ยี่สิบแปด ปี ความสูงครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร ตำแหน่งที่เล่นนะครับ Middle Blocker หรือตัวบล็อกกลาง มาถึงทีมอันดับ หก ของโลกครับ ได้แก่ทีมประเทศจีน ซึ่งทีมจีนนะครับมีคะแนนอยู่ สามร้อยยี่สิบเก้าจุดหกห้า คะแนน สถานะของจีนนะครับเป็นทีมหลัก กัปตันทีมนะครับได้แก่หยวนชินเย่ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ความสูงนะครับ สองร้อยสาม เซนติเมตร ตำแหน่งตัวบล็อกกลางบอลเร็ว มาถึงทีมอันดับ เจ็ด ของโลกครับ นั่นก็คือโปแลนด์ สถานะโปแลนด์นะครับเป็นทีม Challenger ครับ โปแลนด์มีคะแนนอันดับโลกนะฮะอยู่ที่ลำดับ เจ็ด มี สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดแปดเก้า คะแนน โปแลนด์นะครับมีสิทธิ์ตกชั้น กัปตันทีมของโปแลนด์นะครับโยอันดาวอลวอร์ดซึ่งเกิดเมื่อวันที่ เจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ อายุ สามสิบสี่ ปี ความสูงครับ หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด เซนติเมตร ตำแหน่งเซตเตอร์ มาถึงอันดับ แปด นะครับ สาธารณรัฐโดมินิกัน โดมินิกันนะครับมี สามร้อยแปดจุดแปดหก คะแนน สถานะของทีมครับ Challenger มีสิทธิ์ตกรอบนะฮะ มีสิทธิ์ตกชั้นครับ กัปตันทีม นิเวกา มาเตฟริกา กัปตันทีมของโดมินิกันนะครับ อายุ สามสิบสาม ปี เกิดเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด เซนติเมตร ตำแหน่งเซตเตอร์ หมายเลขเก้าของโลกครับ ญี่ปุ่น มี สามร้อยห้าจุดศูนย์เก้า คะแนน สถานะทีมนะฮะเป็นทีมหลัก กัปตันทีมครับ ซารินะโคกะ เกิดเมื่อ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ตำแหน่งตัวตบหัวเสา มาถึงทีมอันดับ สิบ ของโลกครับ นั่นได้แก่เนเธอร์แลนด์ เนเธอร์แลนด์นะครับ มี สองร้อยแปดสิบเจ็ดจุดเก้าสี่ คะแนน สถานะทีมเป็นทีมหลักนะครับ กัปตันทีมครับ ลอร่า ไดเคมา เกิดเมื่อวันที่ สิบแปด กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ครับ อายุ สามสิบสี่ ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เล่นในตำแหน่งเซตเตอร์ อันดับ สิบเอ็ด ของโลกครับ แคนาดา สองร้อยหกสิบห้าจุดหกหก คะแนน สถานะทีม Challenger กัปตันทีมครับ อเล็กซ่า ลีเกร เกิดเมื่อวันที่ เจ็ด สิงหาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า ตำแหน่งตัวตบหัวเสา อันดับ สิบสอง ของโลกครับ เยอรมนีมี สองร้อยยี่สิบแปดจุดสามหก คะแนน สถานะทีม ทีมหลัก กัปตันทีมลีน่าสติโกตเกิด ยี่สิบเอ็ด ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสี่ อายุ ยี่สิบเก้า ปี ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร ทีมต่อมาทีมชาติไทย อันดับที่ สิบสาม ของโลก มีคะแนน สองร้อยยี่สิบสองจุดศูนย์ศูนย์ คะแนน สถานะทีม ทีมหลัก กัปตันทีมทัดดาวนึกแจ้ง เกิดวันที่ สาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด อายุ สามสิบ ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบหก เซนติเมตร ตำแหน่งตัวบล็อกกลาง อันดับที่ สิบห้า ฝรั่งเศส มีคะแนน หนึ่งร้อยแปดสิบสี่จุดเก้าเก้า คะแนน สถานะทีม Challenger กัปตันทีม เฮเลนากาซอส เกิด สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบ อายุ ยี่สิบหก ปี ความสูง หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ เซนติเมตร ตำแหน่งตัวตบหัวเสา อันดับที่ ยี่สิบ บัลแกเรีย มีคะแนน หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดสามเก้า คะแนน สถานะทีม Challenger มีกัปตันทีม มิโลสลาฟ พาสโควา เกิด สิบหก กุมภาพันธ์ ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก อายุ ยี่สิบแปด ปี สูง หนึ่งร้อยแปดสิบ เซนติเมตร ตำแหน่งที่เล่นตัวตบหัวเสา มาถึงทีมอันดับที่ สี่สิบ ของโลกเกาหลีใต้มี เก้าสิบสามจุดเจ็ดสอง คะแนน สถานะทีม ทีมหลัก กัปตันทีม พักจองอา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบหก มีนาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบสาม อายุ สามสิบเอ็ด ปี ส่วนสูง หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด เซนติเมตร ตำแหน่งบีหลัง ตัวตบหัวเสา ท่านผู้ชมครับ และนี่ก็คือรายชื่อทีมชาติ รายชื่อกัปตันทีมของแต่ละทีมที่เข้าแข่งขัน ในรายการวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมเชียร์ลืมชมกันนะครับ โปรแกรมการแข่งขันทีมชาติไทยวอลเลย์บอลหญิงเนชั่นลีก วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสี่ สัปดาห์แรกนะครับ ที่สนามริโอเดจาเนโร ประเทศบราซิลครับ วันที่ สิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สามนาฬิกาสามสิบนาทีครับ ไทยพบกับสหรัฐอเมริกา วันที่ สิบแปด นะครับ เวลา ศูนย์นาฬิกา ไทยพบกับเซอร์เบีย วันที่ สิบเก้า นะครับ ไทยพบกับแคนาดา วันที่ สิบเก้า ในเวลา เจ็ดนาฬิกานะครับ และวันที่ ยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ไทยพบกับเกาหลีในเวลา สามนาฬิกาสามสิบนาที และก็มีข่าวนะครับทางด้านทีมชาติไทยนะครับ จะไม่มีอัจฉราพรคงยศได้ลงแข่งสัปดาห์แรกนะครับของวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสี่ เนื่องจากเจ้าตัวนะครับป่วยและยังไม่พร้อมสำหรับการแข่งขันในสัปดาห์แรก แต่คาดว่านะครับน่าจะกลับมาช่วยทีมได้ในสัปดาห์ต่อไป ส่วนทางด้านบุ๋มบิ๋มชัชชุออนกับวิภาวีสีทองมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะครับจากการเล่นที่ลีก แต่ไม่มีปัญหาทางแพทย์ของทีมก็ได้ดูแลอย่างใกล้ชิด ซึ่งทางแพทย์ยืนยันว่าสามารถอยู่ช่วยทีมได้ และทั้งคู่นะครับจะเป็นกำลังหลักของทีมไทยด้วยนะครับทุกคู่นะครับทุกคู่ในสัปดาห์แรกครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับชมการถ่ายทอดสดทางช่อง เจ็ด เอช ดี ช่อง สามสิบห้า เฉพาะคู่ไทยแข่งนะครับและนี่ก็คือข่าวสารวงการกีฬาที่ทีมงานของเรานำมาฝากท่านผู้ชมขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและพบกับทีมงานของเราใหม่ใน อี พี ต่อไป สำหรับ อี พี นี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ